อยากให้บ้านเมืองปฏิรูปแบบไหน แต่ยังไงยังไงก็ ไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่สำคัญมันอยู่ที่คน ถ้าคนเรามีศีลธรรมมีระเบียบมีวินัยมีคุณงามความดีมีสำนึกดีๆทำหน้าที่ของตนถูกต้อง หลวงปู่ว่าบ้านเมืองนี้เนี่ย มันจะยิ่งใหญ่มาก มันจะรุ่งเรืองมากลูกทำลูกหน้าที่ของลูกที่ดีแม่ทำหน้าที่แม่ที่ดีผัวทำหน้าที่ผัวที่ดีทุกคนทำหน้าที่ของตนอย่างถูกต้องไม่บกพร่องในหน้าที่ มันก็อยู่ในบุญกิริยาวัตถุ1 ใน 10 อย่างก็คือการทำหน้าที่ก็เป็นบุญ ถ้าอยากได้บุญไม่ต้องไปทำอะไรมากแค่ทำหน้าที่ของลูกที่ดีของแม่ที่ดีของครอบครัวที่ดีของผัวที่ดีผู้นำครอบครัวที่ดี ตำรวจดีทหารดีข้าราชการดีประชาชนดี คหบดีดี เมื่อทุกคนดีหมดนี่ก็ถือว่าเป็นที่อยู่ของคนมีบุญ ทีนี้ที่ผ่านมาเราไม่ค่อยทำหน้าที่ เหมือนก็มีคนเขา วันนั้นก็มาสัมภาษณ์รายการอะไรวะ รายการ ต่างคนต่างคิดมั้งของไอ้ทีวีฮะ อมรินทร์ทีวี เขาถามว่าทำไมหลวงปู่ต้อง ไปแจ้งความที่กองปราบ เป็นพระมันสมควรไปแจ้งความ เราก็เลยถามกลับไปว่าอ้าวแล้วคุณทำไมไม่ไป ถ้าคุณไปแล้วฉันจะไปทำไม ก็เพราะคุณไม่ไป คนไทยทำวางเฉยเพราะรับคลิป ที่ตำหนิติว่าในหลวง รับภาพที่จ้วงจาบดูหมิ่นสถาบันก็ทำดูแล้วเฉยดูแล้วเฉยและแถมส่งผ่านต่อกันอีก ถ้าคนไทยทุกคนมีสำนึกรับผิดชอบในหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญที่กำหนดไว้ชัดว่าบุคคลมีหน้าที่จะปกป้องชาติศาสน์กษัตริย์และรักษาดำรงไว้ซึ่งความมั่นคงของชาติศาสน์กษัตริย์ แต่เห็นว่าคนมันมาจ้องจองล้างจองผลาญพระสถาบันพระมหากษัตริย์เราไม่ยินยอม เรารับภาพปุ๊บก็เอาภาพไปส่งให้ตำรวจแจ้งความถ้าทุกคนทำแล้วพุทธอิสระจะไป นี่ทุกคนไปทำและคลิปนี้มันมีมาตั้งแต่วันที่เท่าไหร่มันมีมาตั้งแต่ต้นเดือนสิงหา แล้วก็ส่งต่อๆกันคนดูเป็นเรือนแสนเรือนล้านแต่ไม่เห็นมีใครเดือดร้อนอาทรที่จะไปแจ้งความร้องทุกข์กับเจ้าพนักงานอย่าว่าจะชาวบ้านเดือดร้อนเลยกองปราบตำรวจเองยังไม่รู้ เลยว่ามีคลิปนี้อยู่ นั่งหลวงปู่ไปนั่งให้ปากคำเขาถามแล้วถามกลับอีกว่าคลิปอะไร หน้าตามันเป็นยังไงคุณอรรถพงศ์เขาก็เลยต้องไปเปิดมาให้ดูเอามาให้ดูว่าเนี่ยมันเนี่ยเห็นไหมเนี่ยแบบเนี้ย เพราะฉะนั้น ทุกคนถ้าทำหน้าที่พระไม่ต้องเหนื่อยหรอกถามว่าทำไมหลวงปู่ต้องออกไปเยอะๆอยู่กลางถนนถ้าคนไทยรักชาติบ้านเมืองคนไทยเห็นความเสียหายของบ้านเมืองเห็นว่า บ้านเมืองกำลังโดนทำร้ายทำลายถ้าคนไทยช่วยกันแล้วมีพระหรือมีหรือพระจะไปเดือดร้อน นี่คนไทยไม่ช่วยกันเลยต่างคนต่างอยู่เอากูรอดคนอื่นไม่รอดช่างมัน มันก็เลยเป็นหน้าที่ที่พระต้องไปเดือดร้อน พระต้องนำให้คนเห็นว่าในสังคมมันจะต้องมีบุคคลต้นแบบและทำตัวอย่างให้ดู แล้วบุคคลต้นแบบมันหาได้ยากในยุคปัจจุบันนะมันก็เลยจำเป็นต้องเอาละกูละเที่ยวนี้คนอื่นทำไม่ทำนี่ เพราะคนอื่นทำก็ ไม่สำเร็จประโยชน์ เพราะฉะนั้นถ้าไม่อยากให้หลวงปู่ต้องไปทำเรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องนู้นนี่เหมือนอย่างเนี้ย คน อยุธยามาจากอำเภออะไรวะ นครหลวง อำเภอนครหลวง มาร้องเรียนเรื่องฝุ่นละอองเรื่องไอ้ถ่าน อะไร ถ่านหินฝุ่นฟุ้งมาเป็น10 ปี ไปร้องทุกข์กับใครกับใครกับใครก็ไม่มีใครว่าไม่มีใครรับเรื่องไม่มีใครแก้ปัญหา สุดท้ายมาร้องเอาพุทธอิสระอีกรอบ ประยุทธ์ก็เลยต้องออกมาบอกว่าต่อไปนี้ไอ้ศูนย์ดำรงธรรมตามจังหวัดต่างๆถ้าไม่ทำงานเดี๋ยวเป็นเรื่องเดี๋ยวผู้ว่าเป็นเรื่อง เพราะอะไรเขาร้องกันมาเป็น10 ปียังไม่มีใครทำอะไรหลวงปู่โทรไปหารองผู้ว่าหาอุตสาหกรรมจังหวัดอุตสาหกรรมจังหวัดก็โวยบอกไม่ใช่เรื่องของผมเพราะว่าไม่ได้เกี่ยวอะไรกับอุตสาหกรรม โทรหาสิ่งแวดล้อมสิ่งแวดล้อมก็ไม่ยอมรับ โทรหารองผู้ว่าก็ไม่รับสุดท้ายนี่ชาวบ้านตาดำๆจะไปพึ่งใคร ถ้าสังคมเป็นที่พึ่งของกันและกันได้มีหรือคนอยุธยาจะตะกายมาถึงวัดอ้อน้อย ถ้าสังคมเป็นที่พึ่งของกันและกันได้มีหรือคนประจวบจะต้องมาขอร้องให้ช่วยเหลือ ดังนั้นจึงอยากจะบอกท่านที่รักทั้งหลายว่า คนเราคนไทยเราเนี่ยนะจะเริ่มจะอ่อนแอทางจริยธรรมทางคุณธรรม ในสำนึกรับผิดชอบหน้าที่ไม่ได้ทำหน้าที่ที่ดีที่จะเป็นที่พึ่งของตนและคนรอบข้างและเราก็บอกว่าเราเป็นผู้เคร่งครัดพระธรรมวินัย เป็นประโยชน์และทำประโยชน์ต่อธรรมวินัยพวกนักบวชเป็นตัวดีล่ะ ไม่ค่อยได้ทำหน้าที่ให้เป็นประโยชน์ทั้งประโยชน์ตนและประโยชน์ท่านไม่เคยถึงพร้อมเท่าไหร่ เอาแต่ประโยชน์ตนแต่ประโยชน์ท่านไม่ให้แล้วพอใครก็ทำก็มาโวยวายด่าว่าไม่ค่อยถูกต้องเท่าไหร่ ลูกหลานท่านที่รักทั้งหลายก็ต้องช่วยกันคนละไม้คนละมือเห็นอะไรมันไม่ดีเป็นเรื่องเป็นราว ทำลายสถาบันชาติศาสน์กษัตริย์ก็ต้องช่วยกันปกป้องช่วยกันดูแลคสช.อย่างดีก็ มีแค่นั้นแหละมีคนไม่กี่คนน่ะแต่พวกเรานี่ตั้ง60 กว่าล้านคน จะ70อยู่แล้ว ถ้าคนละมือคนละตาช่วยกันดูหลับตาสักคนละข้างแล้วก็ดูไปอีกข้างหนึ่งก็โอ้โหอะไรมันจะรอดมือรอดตาไปได้ แต่ทีนี้เราไม่ดูแหละดูก็ทำไม่ใส่ใจไม่สนใจธุระไม่ใช่หน้าที่บ้านเมืองนี้ไม่ใช่ของกู ก็เพราะอย่างนี้แหละพุทธอิสระไม่เคยคิดอย่างนี้เลย หลวงปู่ไม่เคยคิดเลยว่าบ้านเมืองนี้ไม่ใช่ของกู คิดเสมอว่าบ้านเมืองนี้เป็นของกูบรรพบุรุษกูสร้างทำมา แล้วก็ส่งมรดกมาให้ถึงมือกูหน้าที่ของกูคือต้องทำนุบำรุงรักษาดูแล แล้วก็จะส่งมรดกชิ้นนี้ส่งมอบต่อคนชั้นหลังลูกหลานคนต่อๆไป ไม่ใช่ปฏิเสธความรับผิดชอบว่าบ้านเมืองนี้ไม่ใช่ของกูไม่ใช่ภาระกูไม่ใช่หน้าที่กู ไปที่ไหนเห็นป่าไม้โดนเผาทำลายโดนตัดควันเราก็รู้สึก เป็นเดือดเป็นแค้น ทุกข์ใจแล้วล่ะโอ้โหนี่มันจะเป็นอะไรมันจะเหลืออะไรมันจะยังไง สุดท้ายมันจะบ้านเมืองจะล่มสลายขนาดไหน ดังนั้นวันนี้คสช.ก็เข้ามาเขาก็เข้ามาช่วย ทำให้ความทุกข์ในหัวใจหลวงปู่เนี่ยมันลดลงไปในระดับหนึ่ง หมดความกังวลไปได้ในระดับหนึ่งหลายเรื่องที่เขาพูดออกมามันตรงใจทั้งหมดเลย ไม่มีอะไรไม่ตรงใจเลย ไม่ตรงอยู่หน่อยเดียวที่ปล่อยอีปูมันออกไปเมืองนอกประเทศ นั่นแหละไม่ตรงใจแต่ก็ไม่เป็นไรมันไปเถอะ แหม มันไปเถอะ อ่ะทิ้งเวลาให้ถามปัญหาเชิญ อ้าวไมค์ เปิดไมค์ให้หน่อยเจ้าหน้าที่ โอ้ยนั่งฟังไมค์อยู่ตั้งนานไม่รู้หรือว่าไมค์จะดับ
ทดสอบทดสอบ ทดสอบทดสอบ
ก่อนอื่นนะครับต้องขอกราบนมัสการครับองค์หลวงปู่พุทธอิสระนะครับแล้วก็ต้องขอสวัสดีนะครับคุณผู้ชมญาติธรรมทุกท่านนะครับที่ชมผ่านรายการปุจฉาวิสัชนานะครับผ่านทางช่อง TNN 2 ถ่ายทอดสดสถานีอิสระธรรม PSI ช่อง 235 นะครับกับผมครับต้นกล้าสลันดนัยใหม่พรมมาวันนี้รับหน้าที่เป็นพิธีกรครับวันนี้ญาติธรรมของหลวงปู่นะครับก็มาจากทั่วทุกสารทิศครับได้มีคำถามที่อยากจะให้หลวงปู่นะครับได้ไขข้อข้องใจนะครับไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพนะครับเกี่ยวกับเรื่องธรรมะรวมไปถึงคำถามทั่วๆไปเลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่คำถามแรกกันเลยนะครับ
ให้เขาปรับเสียงหน่อยดีไหมรู้สึกเสียงมันอู้อู้อ้าอู้อ้าอู้อ้า โปรดิวเซอร์ เซอร์ไปเลยเหรอไม่รู้เรื่องเลยว่าเสียงอย่างนี้มันฟังไม่รู้เรื่อง หรือหูไม่ค่อยดีโปรดิวเซอร์จ๋า ช่วยทำมาหากินหน่อยดิ เสียงมันอู้อู้ไหม แล้วทำไมไม่บอกเขาอ่ะเนี่ยเห็นไหม กูอีกแหละ ช่วยกันที่ว่ามันไม่ดีตรงไหนก็ช่วยกันติช่วยกันบอกที่ว่า ก็รู้ว่าชื่อโปรดิวเซอร์ ไม่ใช่ produce ฉลาด ถ้า produce ฉลาดมันต้องรู้วิธีแก้ปัญหาว่าต้องยังไงเนี่ยปัญหาแบบนี้ต้องแก้ยังไง ตัดอีก 3,000 เดือนนี้ บอกแล้วว่าเมื่อไหร่ที่ติเมื่อนั้นเราเป็นเงิน อ้าวเสียงเริ่มดีขึ้นไหม ดีเหรอ เห็นทางสวรรค์ไหมเห็นทางสว่างไหม นี่เลยเป็นคนไทยเรา ถ้าตรงไหนไม่ดีต้องบอกตรงไหนไม่ดีต้องชี้ตรงไหนไม่ดีต้องชี้แจงต้องตำหนิต้องบอกเขาไม่งั้นคนไม่รู้หรอกคนเรามัน10 นิ้วยังรู้พลาดนักปราชญ์ยังรู้พลั้ง มันไม่มีอะไรที่จะทำถูกไปหมดแล้วหลวงปู่เองก็มีผิดบ่อยๆดังนั้นถ้าเราฟังเรารู้เราดูเราเห็นแล้วเรามันไม่ถูกต้องก็ต้องบอกต้องเตือนต้องชี้นำ อย่าทำเป็นเหมือนทองไม่รู้ร้อนฟังมันไปแล้วมันไม่ได้ประโยชน์แล้วเราจะมาทนฟังทำไม เสียงมันก็ไม่ชัดเจนอยู่แล้ว เชิญ อันนี้ไม่ต้องตัดนะเป็นรายการสดด่าสดๆเลย ขอบคุณมาก
โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่คำถามแรกกันเลยนะฮะปุจฉา
วิสัชนา
อันนี้น่าจะเป็นสุภาพสตรีนะครับถามมาเป็นโรคกระดูกบางเนื่องจากผ่าตัดมดลูกต้องกินแคลเซียมนะครับถ้ากินยาแก้กระดูกเสื่อมเนี่ยจะได้ไหมและต้องกินแคลเซียมด้วยหรือไม่ครับ
ไม่ ยาสมุนไพรที่หลวงปู่ทำเนี่ยมันมีอยู่แล้วนะมันมียาบำรุงกระดูก เอาไปทานครั้งหนึ่ง5 เม็ดเช้า5 เม็ดเย็นก็จะดีขึ้นละ ลองไปหาทานดูแล้วกัน จบ
ครับสาธุครับมาถึงคำถามต่อไปนะครับปุจฉา
วิสัชนา
เป็นคำถามเกี่ยวกับเรื่องสายตากันบ้างนะครับเขาบอกว่าสายตาสั้นสายตายาวใช้น้ำมันมนต์หยอดจะทำให้สายตาดีขึ้นหรือไม่ครับ
ไม่น่าเกี่ยวสั้นกับยาวเนี่ยมันอยู่ที่วัย อยู่ที่วัยแล้วก็ความเสื่อมบางคนในวัยไม่เกี่ยวบางทีอายุน้อยๆก็ใส่แว่นหนาเต๋อก็มี มันอยู่ที่ที่จริงมันฝึกได้นะไอ้ตาสั้นตายาวเนี่ยหลวงปู่เคยทดลองตัวเอง ถ้าเราไม่ใช้สายตามากแล้วถนอมรู้จักที่จะดูแลมัน แล้วก็เจอแดดก็ใส่แว่นเจอลมก็ใส่แว่นแล้วก็พยายามมองอะไรให้มัน ไกลๆสมัยก่อนก็มีสายตาสั้นก็พยายามมองให้มันไกลๆแต่เดี๋ยวนี้ชักแย่ลงกว่าเก่าเพราะอะไรมันต้องมานั่งจานพระไงมันต้องมองอยู่ไกลๆพอมองไกลๆทีนี้เลยพร่ามัวมองอะไรไม่เห็นจริงแล้วมันฝึกได้นะสายตาสั้นยาวเนี่ย คนอื่นไม่รู้แต่หลวงปู่ฝึกได้ แล้ววิธีฝึกทำไงก็หัดมอง สมัยเด็กๆตาพร่ามัวก็มองพระอาทิตย์ อาทิตย์ก่อนเช้าๆก่อนที่จะขึ้น ก่อนที่จะแดดแรงๆเมื่อก่อนนี้มองจนกระทั่งหลับตาเห็นพระอาทิตย์ลืมตาเห็นพระอาทิตย์เป็นนิมิตไปเลยเป็นเครื่องหมายเป็นการเจริญกสิณไปเลย ทีนี้ตาสว่างแต่ทำอย่าแดด พระอาทิตย์ประมาณสัก ตีห้าครึ่ง 6 โมงอะไรประมาณนี้ อย่าเกินกว่านั้น เป็นการฝึกประสาทตาแล้วก็พยายามมองให้มันได้180 องศาอย่ามองอะไรแคบๆแต่คนสมัยนี้มองอยู่แค่หน้ากับจอ ก้มหน้าทิ่มมันตลอดอะไอ้พวกหน้าทิ่มหน้าหักหน้างอเนี่ยนะประเทศไทยเราเนี่ยมันเป็นตัวตลกของฝรั่งไงเวลาฝรั่งเขามาเขาชี้ให้ดูกันนะ แต่ละคนแต่ละคนอยู่ตามกลางถนนนั่งป้ายรถเมล์อยู่ที่ไหนงัดโทรศัพท์มาจิ้ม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 อยู่งั้นนะ ก็เรียกหน้าหักหน้างอสังคมหน้างอสังคมหน้าหักสังคมคว่ำหน้า โลกทัศน์ที่มันอยู่ข้างหน้าเนี่ยมันมีหลากหลายมันทำให้ดวงตาเราปรับแสงได้ แต่ไอ้โลกทัศน์ที่มันอยู่หน้าจอเนี่ยมันไม่มีความหลากหลายตาเราก็โดนแสงอยู่อย่างนั้นไม่มีการเปลี่ยนแปลง แล้วสุดท้ายมันก็ทำให้พร่ามัว แล้วมันก็เสื่อมง่าย มันเสื่อมง่าย เพราะงั้นธรรมชาติเนี่ยเขามีเขียวมีเหลืองมีแดงมีสารพัดสีเพื่อให้ตาเราได้ปรับเราได้พักผ่อนเราได้ ผ่อนคลาย ประสาทตาจอภาพมันไม่ได้เปิดกว้างอยู่ตลอดเวลา มันมีหรี่มีหุบมีกว้างมีแคบ แต่ไอ้ตะเบงตะบันนั่งมองมันอยู่ทั้งวันเลยนะไม่หรี่ไม่หุบเลยกู มองถ่างอยู่นั่นแหละสุดท้ายมันไม่ไหว กันอยู่ไม่ได้ อายุน้อยๆก็ใส่แว่นหนาเตอะ มันอยู่ที่วิถีชีวิต ถ้าถามว่าจะให้แก้ อย่างนี้ก็แนะนำให้ไปกินยาบำรุงประสาทตา แต่ถ้าจะดีที่สุดก็คือต้องฝึกวิถีชีวิตตัวเอง จบ
สาธุครับ มาถึงคำถามต่อไปนะครับ เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพอีกเช่นกันครับ อันนี้เป็น ญาติธรรมสุภาพสตรีนะครับถามมาว่า ปุจฉา
วิสัชนา
แม่ของดิฉันมีอาการร้อนในเป็นแผลในช่องปากหาหมออย่างไรก็ไม่หาย มีแต่แจกยาเลี้ยงไข้เพื่อบรรเทาอาการแต่ก็ไม่หายสนิทเป็นมา 4-5 เดือนแล้วหลวงปู่มีคำแนะนำอย่างไรบ้างคะ
ดื่มน้ำเยอะๆดื่มน้ำเยอะๆแล้วก็คุมอาหาร อย่าให้ท้องผูกคุมอาหารก็คืออย่ากินอาหารที่มีรสเผ็ดร้อน ลดน้ำตาลลดแป้ง แล้วก็อย่าให้ท้องผูกแล้วก็นอนหลับนอนหัวค่ำ นอนแต่หัวค่ำอย่านอนดึกเกินไปเพราะเหตุเหล่านี้เป็นสาเหตุทำให้ร้อนในได้ และในขณะเดียวกันถ้าอาการร้อนในยังไม่ดีขึ้นก็ไปเอาใบบัวบกสดๆตามหัวไร่ไรนาไม่มีที่เก็บก็ไปเก็บในเนี้ยหลวงปู่ปลูกเอาไว้เยอะแยะ เก็บเอาใบสดๆที่เขาไม่ฉีดยานะเอาไปล้างให้สะอาดแล้วก็เอามาใส่เข้าไปในเครื่องปั่นสักกำมือหนึ่งแล้วก็เติมน้ำเข้าไปสักครึ่งแก้ว แล้วก็ปั่นแล้วก็มากรอง ครึ่งแก้วหรือหนึ่งแก้วก็ได้กรองแล้วก็ ให้มันเป็นน้ำใสๆไม่มีกากปน แล้วก็แช่เย็นเอาไว้ถึงเวลาจะทานก็เติมน้ำตาลเข้าไปอย่าเพิ่งเติมก่อน อย่าเพิ่งเติมก่อนแต่ว่าเขาไม่ควรจะเก็บค้างคืนเพราะถ้ามันค้างคืนแล้วมันจะทำให้ทานยากทำให้ตัวยามันหายไป แต่ที่ไม่ให้เติมน้ำตาลก่อนเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเสีย เวลาจะทานก็เติมน้ำตาลเล็กน้อยอย่าเติมเยอะ แล้วก็ดื่มเอามากลั้วปากน้ำใบบัวบกเนี่ยนอกจากจะช่วยลดอาการร้อนใน เป็นแผลในช่องปากแล้วก็ยังช่วยบำรุงสมองด้วย ช่วยบำรุงสมองบำรุงประสาทตาด้วย เหมาะสำหรับ คนที่มีธาตุไฟเป็นเจ้าเรือน คนเป็นร้อนในบ่อยๆนี่น่าจะมีธาตุไฟเป็นเจ้าเรือนก็ให้ทานน้ำใบบัวบก จบ
สาธุครับ คำถามต่อไปนะครับปุจฉา
วิสัชนา
คำถามมีอยู่ว่าครับเป็นจอประสาทตาเสื่อมมีวิธีรักษาอย่างไรบ้างครับ
ทานยาบำรุงประสาทตากับละลายริ่มเลือด กินครั้งละ2 เม็ดเช้าเย็น จบ
สาธุครับ คำถามต่อไปเลยนะครับ คุณฉา
วิสัชนา
เวลาเดินแล้วเจ็บที่เท้ามากๆนะครับ หรือที่เรียกว่ารองช้ำ กินยาสมุนไพรแบบไหนถึงจะหายครับ
ต้องดูว่าเราพฤติกรรมการมีชีวิตอยู่ของเราเป็นยังไงยืนทั้งวัน วันทั้งวันชอบใส่รองเท้าส้นสูงใส่รองเท้า ส้นตึกที่ส้นมันสูงกว่าปลายเท้าเยอะมากอย่างนี้ก็มันก็สมควร แต่บางทีบางครั้งเราทั้งวันเรา มีวิธียืนเดินซึ่งมันไม่เหมือนกับชาวบ้านเขาเช่นบางคนจะเห็นเลยว่าเวลายืนก็ถ่ายน้ำหนักทิ้งน้ำหนักตัวไปข้างหนึ่งข้างใดอยู่อย่างนั้นน่ะจนเป็นนิสัย คือเจ้าตัวนั้นไม่รู้หรอก เพราะไม่มีสติในกาย ถ้ามีสติภายในกายกายไม่ลำบากถึงเพียงนั้น ถ้ามีสติในกายก็จะรู้ว่ายืนที่ดีที่สุดคือต้องถ่ายน้ำหนักเสมอกันซ้ายขวาระหว่างเท่ากันเวลาเรากดก็จะได้ไม่เอียงข้างใดข้างหนึ่ง กล้ามเนื้อรวมทั้งพังผืดเส้นเอ็นก็จะได้ไม่อักเสบ ทีนี้ไอ้คนไม่มีสติในกายก็ทิ้งน้ำหนักไปข้างใดข้างหนึ่งแล้วทั้งขามันรับน้ำหนักทั้งตัวไม่ไหวมันก็เป็นธรรมชาติที่มันจะต้อง เกิดอาการเจ็บอักเสบกดทับเป็นแผลกดทับไม่ใช่เป็นแผลแต่กระบวนการกดทับนานๆเนี่ยเลือดมันไม่ไปเลี้ยง น้ำหนักตัวมันเหมือนกับเราไปเหยียบทับกับไอ้สายน้ำ เลือดมันไม่ไปเลี้ยงกล้ามเนื้อมันก็จะ อักเสบแล้วมันก็จะตาย บางทีต้องคว้านทิ้งบางคนต้องคว้านทิ้งยิ่งเป็นเบาหวานยิ่งแล้วใหญ่ งั้นกลับไปเปลี่ยนดูพฤติกรรมตัวเองว่าเรามีสติในกายไหมในเวลายืนมีสติในกายไหมในเวลาเดินมีสติในกายไหมในเวลานั่ง มีสติในกายไหมในเวลานอน ถ้ายืนเดินนั่งนอนมีสติในกายกายนี้ไม่ลำบากเลยคนบางคนชาไปทั้งแถบ บอกว่าจะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตถามไปถามมาบอกว่าชอบนอนตะแคงข้างขวา เนี่ยไม่มีสติในกายแล้ววันทุกวันนอนทับมันอยู่ตลอดอยู่อย่างนั้นแล้วมันจะเหลืออะไรล่ะไอ้น้ำหนักตัวเราเท่าไหร่ แล้วความดันในเลือดก็น้อยอายุยิ่งมากเส้นเลือดมันตีบตันก็บอกว่ามีเวลาว่างๆรู้จักไปหายา ละลายริ่มเลือดยาฟอกเลือดยาบำรุงเลือดกินซะบ้าง แต่เขามียาสมุนไพร เขาเรียกว่าล้างท่อซะบ้าง ไม่งั้นมันตันอยู่ตลอดแล้วเราก็นอนทับมันแล้วสุดท้ายมันนานๆเข้ามันก็เลือดไปเลี้ยงปลายประสาทไม่พอมันก็ชามือชาเท้า ตื่นขึ้นมาเอาชาไปแถบหนึ่งอ้าวกูจะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตไม่ใช่ แต่ไม่มีสติในเวลานอนไม่รู้จักบริหารท่านอนให้มันเหมาะสมอย่างนี้เป็นต้นไอ้โรครองช้ำนี่ก็มาจากความบกพร่องทางสติเป็นต้น เวลายืนเวลาเดิน ก็ไม่รู้จักดูว่าน้ำหนักตัวเองถ่ายไปให้เหมาะสมไหมทั้งสองข้างมันก็เลยทำให้เกิดวิธี แก้ทำอย่างไรก็ปรับพฤติกรรมซะ แล้วถ้าเป็นไปได้มันอาการหนักก็เอาไปแช่น้ำร้อน แช่น้ำอุ่นๆให้เลือดมันลงไปเลี้ยง ปลายประสาทเลี้ยงกล้ามเนื้อไอ้กล้ามเนื้อที่มันอักเสบเพราะไม่มีเลือดไปเลี้ยงมันใกล้จะ รอดแหล่ไม่รอดแหล่มันก็จะได้มีน้ำหล่อลื่นหล่อเลี้ยงให้มันฟื้นฟูเหมือนกับต้นไม้ที่อยู่ในกระถางแล้วมันเหี่ยวเฉา อาการอักเสบแบบนี้มันเป็นการแสดงว่าฉันขาดอาหาร ร่างกายฉันขาดเลือดร่างกายฉันขาดเพราะเลือดเนี่ยมันไม่ใช่เพียงแค่อาหารอย่างเดียวมันเป็นยา ด้วยมันเป็นเครื่องเขาเรียกว่า ต่อต้านเชื้อโรคได้ด้วย ถ้าเราทำให้เลือดมันแข็งแรงเลือดสะอาดแล้วมันไหลเวียนไปทั่วร่างกายได้ดีสุขภาพมันก็จะดีจึงบอกว่าว่างๆก็มาหายา ละลายริ่มเลือดขยายหลอดเลือดแล้วก็ฟอกเลือดกินซะบ้างหรือไม่ก็ยาบำรุงเลือด อายุมากๆเข้ามันก็พวกนี้ท่อมันจะตัน เขาเรียกว่าเหมือนก๊อกน้ำใช้มานานๆเข้าตะกันมันเกาะ ขี้ตะไคร่มันเกาะ มันก็ทำให้น้ำไหลไม่สะดวกเราก็ต้องล้างมันต้องทะลวงมันบ้าง จบ
สาธุครับ คำถามต่อไปนะครับปุจฉา
วิสัชนา
คนที่มีไขมันถ้ากินยาละลายไขมันของหลวงปู่จะต้องไปกินยาลดไขมันของหมอหรือไม่ครับ
ยาละลายไขมันของหมอเนี่ย หลวงปู่ไม่แน่ใจว่าเคยมีคนไข้คนหนึ่งกินยาละลายริ่มเลือดละลายไขมันในเลือดของหมอ แล้วอยู่ดีมันเหมือนกับว่า ร่างกายมันรับยาไม่ไหวแล้วเพราะมันกินมานานเป็นปี มันขับออกไม่ได้หมด แล้วก็เลยกลายเป็นโรคไต โดยไตอักเสบ งั้นถ้าเป็นไปได้ก็อย่ากินอะไรที่มันพร่ำเพรื่ออย่าไปต่อเนื่องยาวนานจนเกินไป ส่วนยาที่หลวงปู่ทำนี่มันเป็นผัก มันเป็นผักมันเป็น อาหารน่ะ ตัวอย่างเช่นอะไรบ้าง ก็ตัวอย่างเช่นใบขี้เหล็กดอกขี้เหล็กอย่างเงี้ย หรือไม่ก็เม็ด ก็เรียกอะไรเม็ดอะไรวะ มันหอมๆผักชียี่หร่าอย่างนี้เป็นต้น มันเป็นผักหรือเปล่าล่ะ มันไม่ได้เสียหายอะไรมันกินเป็นอาหารได้ แต่ว่ามันไม่ใช่มีแค่สองชนิดเท่านั้นมันยังมีตัวยาตัวอื่นๆด้วย จบ
สาธุครับ คำถามต่อไปเลยนะครับอันนี้เป็นสุภาพสตรีซึ่งถ้าสมมติว่าไม่ได้รับการตรวจเนี่ยอาจจะเป็นโรคเหล่านี้ได้นะครับพุทธา
วิสัชนา
เรียนถามหลวงปู่นะครับเธอชื่อว่าคุณกนกวรรณแสงเจริญอายุ 40 ปีแล้วนะครับเป็นโรคมะเร็งเต้านมระยะที่ 2 ผ่าตัดแล้วกินยาหลวงปู่มา 1 เดือนแล้วนะครับอยากทราบว่าจะต้องทานต่ออีกนานแค่ไหน
ที่จริงเขาวันนี้เขาเปิดคลินิกนะอาการถามอย่างนี้ตอบไม่ได้มันต้องดูกันที่อาการ ทำไมไม่มาตอนที่เขาเปิดคลินิกตอนเช้า ตอบไม่ได้หรอกต้องดูที่อาการ จบ
สาธุครับ คำถามต่อไปนะครับพุทธา
วิสัชนา
ถามถึงเรื่องสินค้าของทางวัดนะครับที่บอกว่า สินค้าที่จำหน่ายอยู่บางอย่างครับเริ่มหมดไปนานแล้วด้วยจะมีผลิตใหม่ อีกเมื่อไหร่นะครับเช่นพวกยาสีฟันเป็นต้นครับ
มีนี่
มีแล้วใช่ไหมครับ
มีคุณไม่ได้ไปซื้อเองนะ มีไหม มี
ครับผมสาธุครับ
คือต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะว่าสินค้าสมุนไพรที่ทำจากสมุนไพรบริสุทธิ์เนี่ยบางอย่างมันก็ขาดแคลนเพราะว่าพืชบางอย่างมันไม่ได้ขึ้นในฤดูฝน มันมีแต่ฤดูแล้งกับฤดูหนาว พืชบางอย่างมันมีทั้งหมดขึ้นได้3ฤดู ที่หลวงปู่ต้องทำเรือนปลูกสมุนไพร เพื่อคุม โรคก็เพราะว่าบางทีเราก็จำเป็นต้องนำพืชที่มันขึ้นในฤดูที่มันไม่ควรจะขึ้นเอามาปลูกเพื่อให้มันได้ ผลิตภัณฑ์ที่มันต่อเนื่อง อยู่ตลอดเวลา ไอ้ความขาดแคลนมันมาจากการที่บางทีเราขาดวัตถุดิบที่มันเป็นธรรมชาติ แต่บางอย่างวัตถุดิบมันก็หายากบางอย่างวัตถุดิบบางตัวอย่างช่วงที่หลวงปู่ไปอยู่แจ้งวัฒนะสัก4 เดือน 9 วันเนี่ยปกติหลวงปู่จะเป็นคนที่ออกหาวัตถุดิบ เหมือนกับคราวก่อนนู้นที่ออกหาจนสมุนไพรจนโดนต่อยลูกตา เกือบบอดหมอต้องเกือบควักตาทิ้ง ต่อก็ต่อยเข้าไปในแก้วตา เพราะเป็นคนที่ไม่ชอบกระพริบตาพอเห็นมีอันตรายก็จะลืมตาดูไงมันก็เลยวิ่งก็มาต่อยในลูกตาปกติคนทั่วไปจะกระพริบตาใช่ไหม แต่สันดานหลวงปู่เป็นคนที่ไม่ได้กลัวไงไม่ได้สอนให้กลัวมาฝึกมาแต่เล็กๆมันก็ต้องมีอะไรเกิดขึ้นก็ต้องทำมือตาดูมันก็เลยเล่นลูกตาซะ เกือบแย่ไปเหมือนกันหมอเกือบควักลูกตาออก ไม่ใช่ได้บุญเก่าก็คงจะนี้ตาบอดไปแล้ว ดังนั้นก็เลย บางครั้งมันก็ต้องขาดสินค้าบางอย่างมันขาด ก็จะพยายามทำให้ มันมีใช้ได้ทั้งปี การตุนสินค้าสมุนไพรบางอย่างบางครั้งก็ไม่ดีนะลูกเพราะว่า พืชสมุนไพรที่มีคุณค่าดีที่สุดก็คือต้องสด ถ้าเก็บไว้นานๆเกินไปก็อาจจะเกิดเชื้อรา แม้แต่ทุกครั้งที่เราจะนำเอาของพวกนี้มาผสมเป็นสมุนไพรเราต้องส่งไปเมืองชลนะ ส่งไปชลบุรีเพื่ออะไรเพื่อจะผ่านกระบวนการเขาเรียกว่าไอ้รังสี ฆ่าเชื้อ ไปจ้างเขาเขาคิดเป็นกิโล เนี่ยทำทุกอย่างอะไม่ว่าจะเป็นอะไรถ้าเป็นสมุนไพรต้องส่งเข้าไป ให้เขาฉายรังสีฆ่าเชื้อให้ปลอดเชื้อ ปลอดเชื้อฉายแล้วก็จึงจะมาตรวจดูว่ามีเชื้อไหมไม่มีเชื้อจึงจะ สามารถที่จะจำหน่ายได้ ไม่ใช่ทำส่งเดชอยากทำก็ทำจบ
สาธุครับ ปุจฉา
วิสัชนา
คำถามต่อไปนะครับต้องบอกว่าปัจจุบันในคนไทยเริ่มเป็นกันเยอะเพราะว่าชอบทานหวานมากๆนะครับบางทีก็อาจจะเกี่ยวกับเรื่องความอ้วนด้วยนะครับเขาบอกว่าเพื่อนที่รู้จักเนี่ยนะครับเป็นเบาหวานมานานตอนนี้เป็นมากเข้าลูกตาตามองไม่เห็นนะครับแล้วก็มองไม่เห็นโลกภายนอกมีโอกาสจะหายไหมนะครับแล้วก็จะรักษาอย่างไรครับเพราะว่าตอนนี้อายุ50กว่าปีแล้วครับ
เบาหวานเนี่ยมันเกิดจากการที่ตะกะโรคตะกะ พวกปากอยู่ไม่สุข งับมันไปเรื่อยกินมันไปเรื่อย พวกนี้ไม่อด พวกคนรวย คนจนไม่มีสิทธิ์เป็นเบาหวานหรอก มีแต่คนรวยเป็นเท่านั้นกินเหลือเฟือฟุ่มเฟือย